All that scratching is making me itch.
สวัสดีจ้า มาพบกับยุ้ยแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้เนี่ยยุ้ยจะพาทุกคนมาแต่งหน้ากันจ้า ลุคนี้เลย ลุคนี้ ลุคนี้ ลุคนี้แต่งยังไง แต่งด้วยเครื่องสำอางอะไรเนี่ย ก็จะมาบอกอีกเช่นกันนะจ๊ะ แต่งยังไงให้แบบ ใสขนาดนี้แบบว่าขาวใสแบบ วิ้ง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 ขนาดนี้นี่ เห็นไหมหน้าขาวใสวิ้งขนาดนี้แต่งยังไงนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องสำอางแบบไหน หาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย บอกเลยว่าเครื่องสำอางที่ใช้วันนี้เนี่ย ถูกและดีของจริงนะคะ หาซื้อได้ง่ายด้วยนะ ใน7-Eleven เครื่องสำอางเซเว่นนั่นเองทุกคน และที่สำคัญเนี่ยที่สำคัญไปกว่านั้น ไปกว่านั้น ไปกว่านั้นก็คือวันนี้ยุ้ยมีไอเทมใหม่มาแนะนำให้รู้จักนะคะ เป็นไอเทมที่ช่วยให้แบบว่าหน้าเนี่ยขาวใส วิ้งขนาดนี้ทุกคนใช้อะไรบอกเลยว่าไม่ได้ใช้รองพื้นแม้แต่หยดเดียวนะจ๊ะ อยากรู้ไปดูกันเลยจ้า ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งแจ้งเตือนให้ยูด้วยนะจ๊ะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆกันนะจ๊ะ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ย กดไลค์รัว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 แล้วก็ไปดูกันเลยจ้า กลับมาเจอกันแล้วนะจ๊ะ กับหน้าที่สดขนาดนี้ สดไม่สดดูได้จากคิ้วนะจ๊ะ <laughs> คิ้วเจ้ก็คือสดมากเบอร์ไม่ไหว ก็บอกแล้วนะจ๊ะวันนี้เนี่ยยุ้ยจะพาทุกคนมาแต่งหน้าดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมากันแบบหน้าที่สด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 อย่างนี้นะทุกคน โอเค วันนี้ยุ้ยจะพาทุกคนมาแต่งหน้านะคะ ด้วยเครื่องสำอาง7-Eleven จะบอกว่าเครื่องสำอางในเซเว่นเนี่ย มีเยอะมาก มีหลายแบรนด์มาก ก็เลยจะขอทำเป็นซีรีส์แล้วกันเนาะ วันนี้ยุ้ยจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากแบรนด์จะดาน sis2sis กันจ้าทุกคนแบรนด์ sis2sis นะจ๊ะ เยอะมากแบรนด์นี้ก็คือมีของให้เราแบบว่าแต่งเยอะมากมีทุกอย่างมีทุกอย่างจริงๆเนี่ยลิปสติกเอยอายแชโดว์เอย เขาเรียกคอนซีลเลอร์เอยล่าสุดไปพบมาทุกคน มี ที่เขียนคิ้วและ อันนี้คือใช้ไปแล้วนะ แกะใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่า ก็อยากลอง <laughs> มันคือตะดาน อายไลเนอร์นะทุกคนจะบอกว่ามันจึ้งมาก เดี๋ยวมาทาให้ทุกคนดูจัดไป Let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการแต่งหน้ากันเลยนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ก่อนแต่งหน้าเนี่ย อยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยจำไว้เลยนะคะว่าก่อนที่เราจะแต่งหน้าหรือออกจากบ้านทุกครั้งเนี่ย เราจะต้องทาครีมกันแดดกันก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ารังสี UV SPF เนี่ยต่างๆเนี่ยก็คือทำให้ผิวหน้าเราเนี่ย หมองคล้ำเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะแม้แต่แสงอาทิตย์เอ่ยแสงไฟเอ่ยหน้าจอคอมเอ่ยมือถือเอ่ยล้วนแล้วแต่ทำลายผิวของเราทั้งสิ้นนะจ๊ะ และวันนี้ก็มีครีมกันแดดน้องใหม่แกะกล่องนะจ๊ะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันบอกเลยว่ามันจึ้งมากทุกคนและครีมกันแดดตัวนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ Y23 Oxygen Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกนะจ๊ะ นี่คือครีมกันแดดน้องใหม่แกะกล่องของเจเอง ของยุ้ยเองนะคะทุกคน มีความภูมิใจมาก นี่คือผลิตภัณฑ์แบรนด์แรกของยุ้ยเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันบุ๋มลงไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าขวดมันบุ๋มนะทุกคน คือยุ้ยเนี่ยใช้ไปแล้วนะ ใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็มีความบุ๋มลงไปแล้วนะจ๊ะ หลอดสีทองทองอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีแบรนด์นะ ชื่อแบรนด์ Y23 กลับหัวกลับหางนิดนึงนะ เพราะว่ายุ้ยใช้มือถือถ่ายนะ กล้องยังไม่มา <laughs> ก็เลยใช้มือถือถ่ายไปก่อนนะคะ เป็นกล้องหน้า ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปเต็มๆไว้ให้ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะจ๊ะ แบรนด์ Y23 ของยุ้ยเองนะคะ จะบอกว่ามันดีมาก เพราะว่ามันช่วยในส่วนของกันแดด แล้วก็บำรุงไปในตัวนะจ๊ะ ทาแล้วเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยจะมีความ เปล่งนะคะ มีความขาวขึ้น ไบรท์ขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าก็จะเงา มีความเงาเงาวิ้งวิ้งแบบ ผิวสุขภาพดีอะเหมือนสาวเกาหลีอะทุกคน และที่สำคัญก็คือกันน้ำกันเหงื่อนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ปกปิดแต่ให้ความบางเบาไม่อุดตันไม่เกิดสิวนะคะ และที่สำคัญไม่มีอันตรายนะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์นะจ๊ะ มีเลขอย.จดแจ้งถูกต้องแน่นอนนะจ๊ะ ทาแล้วเนี่ยหน้าก็จะขาวใสบริ้งเลยนะ เดี๋ยวยุ้ยให้ดูเนื้อครีมของเขาก่อน เนื้อของเขานะคะจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม เนื้อครีมแบบนี้ โอ๊ย อะไรเอ่ยหน้าค่ะ มือเข่ากับหน้า <laughs> นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมครีมนะ ออกแบบเป็นสีแบบว่าเนื้อเนื้อตุ่นๆนะ ทาให้ดู ทาแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม จะมีความแบบว่าขาวขึ้นมาเนี่ย ไบรท์ขึ้นมานิดนึง เห็นไหม เฮ้ย เทียบกันสองข้าง นี่ เห็นไหมพอทาแล้วเนี่ยมันจะมีความขาวขึ้นมานะจ๊ะเฉดหนึ่งนะก็ ทาให้ดูที่หน้าเลย นี่ นี่ ให้ดูครึ่งหน้าก่อน เห็นไหมทาลงไปแล้วเนี่ยหน้าเราจะมีความขาวขึ้นนะใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยจะเห็นว่าพอทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความขาวใช่ไหมแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะกลืนไปกับสีผิวเลยนะคะทุกคน ไม่มันนะไม่อุดตันนะจ๊ะปกปิดแล้วก็ให้ความบางเบานะ ไม่ได้แบบว่าปกปิดถึงขนาดแบบรองพื้นนะเพราะว่ามันคือครีมกันแดดนะจ๊ะทุกคนแต่ก็คือให้ความแบบ เห็นไหม ขาวขึ้นไบรท์ขึ้นนี่ เหมาะสำหรับแบบว่ายุคนี้ที่แบบ ไม่ต้องแบบว่าอะไรเยอะเห็นไหม นี่ ทาแล้วก็แบบ เห็นไหมหน้าก็จะแบบมีความเงาเงาวาวเห็นไหมทุกคน นี่เปรียบเทียบกันสองฝั่งอันนี้ทาอันนี้ไม่ทาให้เห็นชัดๆใกล้ๆ นี่ ฝั่งนี้ทา ฝั่งนี้ไม่ได้ทา เห็นไหมฝั่งนี้จะมีความแบบ ผิวแบบขาวขึ้นไบรท์ขึ้นแล้วก็มีความแบบ ฉ่ำๆมีความแบบเล่นแสงเห็นไหม มีความเงาเงานี่ หลอดละ200 บาทนะคะทุกคน Y23 หลอดนี้หลอดเดียวจบเลยสำหรับใครที่แบบว่าชอบอะไรที่แบบบางๆเบาๆไม่หนักหน้าเนี่ยแบบว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวันแบบ everyday look เนี่ยแค่กันแดด Y23 Y23 ตัวนี้หลอดเดียวจบเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ สั่งซื้อได้แล้วนะคะกับเจ้ <laughs> กับเจ้นะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะก็สามารถคลิกเข้าไปดูทั้งในเพจ Facebook IG แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ LINE ได้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะหลอดละ200 บาท เดี๋ยวเรามาเริ่ม การแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง sis2sis กันเลยอันดับแรก คิ้วก่อนเพราะว่า ก็อย่างที่เห็นว่าเช่ก็ คิ้วไม่มี แกะเลยเพิ่งแกะเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน ใช้เลยเฮ้ย มันมีทางนี้ด้วยอ่ะทุกคนเห็นปะเนี่ย มันมีอีผู้ที่มันดีมากอะมันแบบกระปุกกระปิกกระทัดรัดอะ <laughs> กระปุกกระปิกใช้คำว่านี้ใช้คำว่ากระปุกกระปิก งานคิ้วนี่เป็นอะไรที่แบบ ยากมากสำหรับเจ้ เพราะว่า คิ้วไม่มี เขียนยากนะทุกคน ยีว่ายีจะไปสักคิ้วแหละ มีที่ไหนแนะนำปะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างกว่าจะเสร็จ แต่ละข้างก็คือแบบ ยากอยู่ โอเค <laughs> ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรยุ้ยขอลงใต้ตานิดนึงนะกับคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึง เพื่อความแบบว่า bright ดูดิ ใต้ตาคือแบบไม่ได้พักผ่อนอะทุกคนถ้าจะเห็นแบบเป็นเงาเงามือก็แบบไม่ต้องตกใจเพราะว่าข้างนอกฝนตกไม่มีแดดครึ้มมาก ก็เลยต้องแบบว่าใช้ไฟนะจ๊ะ ใต้ตาเราแบบได้พักผ่อนอะเฮ้ยอะไรวะ ต่อไป งานตา จะใช้เป็นลิปสติกนะ อันนี้ยุ้ยซื้อมา2เบอร์นะทุกคนก็คือ เบอร์ 11 นะ อันนี้เบอร์ 11 นะคะ เป็นสี Honey Rose นะ ก็จะเป็นสีแบบชมพูเบาๆตุ่นๆนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นสีเบอร์ 14 นะคะ ชื่อสีว่า อะไรเนี่ย Winery Velvet อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันเป็นสีเบอร์ 14 เนี่ยทุกคนจะเป็นออกแบบแดงแดงแดงก่ำเงี้ยเราใช้เบอร์ 11 โอ้เบอร์ 11 ในการลงไปที่เปลือกตานะทุกคน เฮ้ย สวยอะ สวยอะ สีแบบ เฮ้ย อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราแต่งลุคอะไรอะ ยังไม่คิดชื่อลุคเลยนะวันนี้ เดี๋ยวขอคิดก่อน แต่งเสร็จน่าจะคิดออก ตามาแล้ว ต่อไปเรามาที่ ขนตากันไหมขนตาดัดก่อน ที่ดัดขนตาจากไดโซ60 บาท ขนตาเจ้ไม่ค่อยมีนะทุกคน ถ้าแบบว่าไม่เห็นก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเป็นคนไม่มีขนตา มาสคาร่าของเราทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว sis2sis Mascara Jet Black 01 ปัดไป มันจึ้ง มันจึ้ง บอกเลยว่ามันแบบโคตรจะดี Waterproof กันน้ำ วันนี้ทั้งวันเนี่ย ไม่ใช่วันนี้ทั้งวันสิ ทั้งคลิปเนี่ยเราใช้แค่เครื่องสำอางของ sis2sis นะทุกคน แล้วก็ ครีมกันแดด Y23 ของเจ้ด้วย <laughs> ที่ทำให้หน้าขาวใสบริ้งไว้ขนาดนี้ก็คือ Y23 Oxygen Sunscreen Cream SPF 50 PA บวกบวกบวก <laughs> สั่งซื้อก็ได้เลยจ้ะ แมวอ้วน เมื่อกี้ไฟมันสว่างไป <laughs> ก็เลยลดไฟลงทุกคน ต่อไปแก้ม เฮ้ย อายไลเนอร์ทุกคนลืมเกือบลืมเกือบลืม อายไลเนอร์ของเรานะจ๊ะ ก็คือ Sis2sis Eyeliner 49 บาทนะ หลอดแท่งแค่นี้เอง ยุ้ยเขียนอายไลเนอร์ข้างในนะ ข้างในตานะทุกคน เพราะว่าเป็นคนแบบ ตาดุอะถ้าเขียนแบบ เส้นใหญ่เขียนเยอะเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ เขียนข้างใน แค่แบบ ให้แบบว่ามันแบบดูมีคนขนตา วิ่งหางออกมานิดนึงให้แบบ ตาดูแบบตายาว <laughs> ตาดูแบบ อายไลเนอร์สีแบบดำสนิทแบบ waterproof ด้วย ต่อไปเดี๋ยวนะ ใต้ตาเราแบบ ควรที่แบบ ให้มันเชื่อมกับข้างบนหน่อยไหมสักหน่อยหนึ่งเนี่ยระบายใต้ตา ให้แบบตาเราแบบดูแบบ เฮ้ยมีมิติ นี่ไม่อยากไปทำตาให้มันแบบ ยาวๆแบบเนี้ย มันจะเฉี่ยวมากเลยนะ มันจะสวยมากเลยนะเอาจริงๆแล้วก็หนังตาตรงเนี้ย อยากไปเอาออกคือแบบมันเยอะมาก มันปิดตาสองชั้นอยู่อะคือแบบ ไม่ปลื้ม อยากไปเอาออก ซื้อของกันมาเยอะๆนะจ๊ะ ช่วยเหลือในการทำศัลยกรรมลูกตาของยุ้ย เรามากันที่แก้มดีกว่า แก้มเนี่ยเราก็ควรที่จะแบบ แลดูสุขภาพดีใช่ปะ เหมือนเดิม อันเดิม เบอร์ 11มันใช้ได้ทั้งหน้าทุกคน ไม่ใช่แค่แบบเป็นลิปสติกก็ทาแค่ปากไม่ใช่นะ เราทาไปทั้งหมดอะ แตะไปที่หน้าแก้ม เราก็จะแบบดูแบบ เฮ้ย มีความสุขภาพดี นี่ ใส ใสปะล่ะ ก็ใสไง ต่อไปที่งานปาก งานปากของเรา ต้องตัวนี้เท่านั้น งานปากก็คือต้องจึ้ง ต้องแบบ ทาเลย เฮ้ย ดูดิ โอ้ยสีสวยมาก ชอบมาก นะ สีแบบ ให้เลอะๆขอออกมานิดนึง สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ หน้าเนี่ยก็คือแบบว่าไม่เท่าไหร่แต่สีปากอ่ะ โอ้โหพระเจ้า แม่เจ้า จริงดิ เดี๋ยวเราไปทำผมกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เห็นน้องนัตตี้อ่ะ นัตตี้พลอยทำเหมือนกันนะ ก็เลย ลองทำตาม คือแบบ พอลองทำแล้วแบบ เฮ้ย ชีวิตง่ายอ่ะ เฮ้ย การดำรงชีวิตก็คือง่ายขึ้นเยอะ ก็คือน้องนัตตี้เขาใช้เป็นแบบยังไงนะ เป็นแบบที่ม้วนผมใช่ไหม แต่เราไม่มีเราก็ adapt เอา นี่ โอเคนะคะ นี่ก็คือลุควันนี้นะจ๊ะยุ้ยจะให้ชื่อลุคว่า ลุค sis to sis ละกัน <laughs> เพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง sis to sis นะจ๊ะทุกคน จริงๆมันก็เป็นแบบ everyday look ได้นะ เพราะว่าปกติยุ้ยก็ทายุ้ยก็แต่งแบบนี้นะ แต่งแบบนี้เลย แต่ว่าแค่จะแบบไม่ได้แบบว่าอายแชโดว์หรือว่าอะไรเยอะขนาดนี้นะ โอเค ก็คือจบไปแล้วนะ ลุควันนี้ก็เห็นไหม เนี่ยหน้ามีความแบบเงาอ่ะ ชอบอ่ะ ใครชอบนะจ๊ะลุคนี้ก็ แต่งตามยุ้ยได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องสำอางที่ยุ้ยใช้ก็คือเครื่องสำอาง sis to sis ทั้งหมดนะคะ ทั้งหน้าเลยยกเว้น ครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดก็คือ Y23 ของยุ้ยเองนะจ๊ะ สั่งซื้อได้นะคะ หลอดละ 200 บาทนะคะ 12 กรัมนะจ๊ะ สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ 200 บาทเท่านั้นเอง พกง่ายนี่เห็นไหมทาแล้วก็แบบหน้าแบบเงาใสวิ้งอย่างเงี้ย ติดทนด้วยนะจ๊ะทุกคนบอกเลย ต้องไปซื้อนะจ๊ะ ต้องตามกันแดดออกซิเจน Y23 นะจ๊ะ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนเครื่องสำอาง sis to sis เนี่ยก็คือไปหาซื้อได้เลยนะจ๊ะใน 7-Eleven นะจ๊ะ ส่วนวันนี้ยุ้ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยุ้ยด้วยนะจ๊ะ เจอกัน EP หน้านะจ๊ะยุ้ยจะมาทำอะไร หรือว่ามาแต่งหน้าของแบรนด์ตัวไหนเนี่ย อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย